อะไรนะ ลูกทุ่งเพลงไทยอยากฟังเพลงไทยใช่ไหม อยากฟังเพลงไทยลูกทุ่งได้ครับวันนี้เรามอบให้อยู่แล้วนะครับผม อะไรนะ อยากฟังได้ นะครับขอบคุณครับ ผมมีปีกมาให้อีกแล้ว นะฮะวันนี้ปีกแดงด้วย ขอบคุณครับ
มีนกเอาวันนี้
ขอบคุณครับ
อะไรปีกนกแดงสีแดง
ครับ
ถ่ายด้านข้างเกรงใจเขาเนาะ อยู่เสียแยกกัน
อ่ะถือว่าตามกำหนดการนะครับ แต่ทางทีมงานจะให้ แฟนคลับทุกคนนะครับผมที่อยากมอบรางวัลอะไรให้มอบให้ที่เพลงนี้ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้คุณนาคุณตา ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ บทเพลงนี้ครับ มาในแนวของลูกทุ่ง บ้านเรากันบ้าง ขอบคุณครับมอบให้กับทุกคนครับ ยิ่งโตยิ่งสวยครับ เอาเพลงของคุณพ่อรุ่งเพชรมา ขอบคุณครับ จ้า ขอบคุณครับ มีผลไม้ด้วยขอบคุณครับ ขอบคุณจ้าขอบคุณครับ บ้านใกล้เรือนเคียงแต่เช้ายันเที่ยงจดเย็นแอบมองน้องอยู่ไม่เว้นเห็นน้องทุกวันที่แสนปลื้ม ถ้าหากวันไหนไม่เห็นหน้าน้องใจอึมซึมสวงสะท้อนสะลือสะเลมวันนั้นที่ซึมอยู่ทั้งวัน เมื่อก่อนยังเล็กน้องยังเป็นเด็กที่แย่ ออดอ้อนรบกวนพ่อแม่จะกินขนมเสียงลั่น พี่อยากจะนอนน้องร้องนกหูพี่อยู่ทั้งวันแต่เดี๋ยวนี้ไม่เป็นอย่างนั้นยิ่งอยู่ใกล้กันยิ่งดีขอบคุณครับ พูดถึงตอนนั้นอายุพี่ได้15ส่วนตัวน้องยาตอนนั้นเพิ่งได้4 ปี เปื่อยไก่ ร้องขี้มูกโป่งสิ้นดี ผิดกันไกลกับเดียวนี้ น้องสวยจนพี่อดรักไม่ไหว เมื่อยามได้เห็นใจนี้พี่เต้นตึกตึก ทุกวันทุกคืนพี่นึกว่าน้องจะรักพี่หรือไม่ ไม่กล้าจะบอกว่าพี่รักน้องเท่าใด กลัวว่าน้องไม่สนใจ พี่นี้จึงได้ แต่มองโอ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะตัวเล็ก ให้อมยิ้มพี่ด้วย ขอบคุณครับ หวานมากนะเราอ่ะ ขอบคุณครับ ว่าไงครับหนูน้อย ครับ ขอบคุณสำหรับรางวัลนะครับ ทุกช่อทุกพวงนะจ๊ะมีความสุขกันมากๆ น่ารักมากเลย มาที่นี่กี่ปีก็ยังอบอุ่นเหมือนเดิมนะฮะ พูดถึงตอนนั้นอายุพี่ได้15ส่วนตัวน้องยาตอนนั้นเพิ่งได้4 ปีขอบคุณครับ ไม่กลาย ร้องขี้มูกโป่งสิ้นดี ผิดกันไกลกับเดียวนี้ น้องสวยจนพี่อดรักไม่ไหว เมื่อยามได้เห็นใจนี้พี่เต้นตึกตึก ทุกวันทุกคืนพี่นึกว่าน้องจะรักพี่หรือไม่ ไม่กล้าจะบอกว่าพี่รักน้องเท่าไร กลัวว่าน้องไม่สนใจ พี่นี้จึงได้ แต่มอง ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับ ครับ ของแม่เองขอบคุณครับขอบคุณคุณแม่ โอ้ยเท่มาเลยนะใส่แว่นตา ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ยิ่งโตยิ่งสวย
จบยังไม่หมดเลยนะเนี่ยนะ
ฮะ ถ่ายรูปนิดนึงอ่ะ โอเคครับครับคุณแม่ทำเวลานิดนึงผมเห็นแถวแล้วเพลงผมจบเพลงนึงแล้วสวัสดีครับคุณแม่ขอบคุณครับ
รอกันยาวเป็นแถวเลย
เพลงผมจบเพลงนึงแล้วยังไม่หมดเลยอ่ะขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ยาวยาวยาวนะ เรียกว่ายาว
ขอบคุณครับ
จบเพลงก็ยังไม่หมดเลยพวงมาลัย
ครับ
น้ำใจจากแฟนคลับนี่เยอะมากเลยเนี่ย
ขอบคุณครับคุณแม่
แล้วปลื้มใจเนาะ
ขอบคุณครับ
ที่ว่า
สวัสดีจ้ะสวัสดีครับคุณแม่
ต้องรอกันเนาะ
เจอกันอยู่เรื่อยๆเดี๋ยวนี้หล่อจังเลยโอ้ย อะไรนะโชคดีครับคุณแม่ขอบคุณครับ
เราไม่เห็นเลยล่ะไม่เห็นเลยล่ะงานนี้มาถ่ายนะ
ครับคุณแม่
มาถ่ายด้านหลังไม่เห็นเลยต้องถ่ายด้านหน้า
เจอกัน
คนนี้มาด้านหลังอย่าลืมตรงนั้น
ขอบคุณนะครับ
สงสารคนด้านข้างดูไม่ได้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สงสารเขาแต่ตัวเองก็ถ่ายแล้วไม่เห็นอะไรเลยเห็นหน้า
ขอบคุณครับคุณแม่ขอบคุณครับ
ถ้าได้ไปไกลแบบ
นะครับ
อยู่ด้านหลัง
ครับ มาได้รับรางวัล
แต่ไม่เห็นไม่ชัดด้วยหน้าไม่ได้เห็น
นะครับ ครับคุณแม่ขอเวลานิดนึง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณจ้า
เยอะขนาดนี้
อันนี้มีของฝากมาให้ใช่ไหมขอบคุณครับ
เห็นเวลาชั่วโมงเลยไปละ
เต็มไม้เต็มมือเลยฮะเลือดไม่เดินแล้วตอนนี้
เล ทชั่วโมงอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าโคนละ4 เพลง
ขอบคุณครับ ได้ ครับ
ที่8 เพลง8 เพลง8 เพลง
อ่ะขอรับรางวัลสักครู่เดี๋ยวต่อไปเรามาฟังเพลงสนุกกันแล้วนะครับ
คนละ4 เพลงได้ชั่วโมงอะไร คนละ4 เพลงครับ ได้ อะไร
ได้โยกย้ายกันบ้าง เซ็นเหรอฮะ
หกเหรอ
สักครู่นะครับอ่ะ ขอบคุณครับ
เพลงครับ 4 เพลงให้ดูอะไรนะต้องร้องต่อนะ
ขอบคุณครับ
อยากถ่ายไกลๆกันแต่มันเกรงใจเขา
แม่ปลาฝากมาให้โอ้ยไกลมากนะคุณแม่ขอบคุณครับ ฝากมาไกลมากขอบคุณครับ
ตอนนี้ก็ได้แค่นี้เลยเนาะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเขาน่าจะต้องมาเร็วกว่านี้หน่อย
ขอบคุณครับพี่
ที่เราอยู่เมื่อกี้ผมอยู่ด้านหน้าก็คนน้อยแล้วล่ะ
ขอบคุณครับ ฮะ
แต่อยากถ่ายด้านหลัง
ขอบคุณครับ
ให้เต็มหน้ามันเลยกลายไม่เต็ม
อ่ะสักนิดสักนิดสักหน่อย อ่ะหนึ่งสองสามแชะขอบคุณครับ ทำ sound effect ให้ด้วยขอบคุณครับสวัสดีครับ
มันซูมได้ไม่เยอะซูมได้
แม่ฝากมาอีกแล้วเหรอฮะ
ไม่ไกล มันซูมได้ไม่ค่อยสวย
ขอบคุณครับ มาดูครั้งที่สองแล้วครั้งแรกที่ไหนฮะ อ๋อครั้งแรกคอนเสิร์ตฟ้าหนึ่งโอเคครับ ครับเจอกันอีก นะครับเจอกันอีกนะฮะ
ถ้าถ่ายด้านข้างก็จะดีเนาะได้ชัดตรงนี้ ผมอยู่ด้านนู้นเลยใกล้ๆชัดไปเยอะเลย
คนไหนฮะ คุณพี่ให้อะไรผมมาฮะผลไม้
ตรงนี้มาแต่ไกลหน่อย
อันนี้ขายด้วยหรือเปล่าไม่ขายปลูกเองไหมฮะ ไม่ปลูกอ๋อซื้อมาเมื่อกี้
ในข้างมันชัดอยู่แล้ว
โอเคครับขอบคุณครับ
มาเปลี่ยนเป็นด้านหลัง
น่ารักมาก เดี๋ยวนะ อันนี้นัดกันหรือเปล่าฮะ ขอบคุณมากๆครับสำหรับกำลังใจทุกท่านนะฮะ ตอนแรกว่าจะเต้น
อ้าวบังเฉยๆเลย
แต่ว่าตอนนี้เต็มไม้เต็มมือเต็มคอไปหมดแล้ว อะไรนะ ขอถ่ายรูปเหรอฮะ มาตามผมไปหน่อย เพลงนี้ครับคนหอใจจ้ะมา